สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะเราจะขึ้นบทที่ 3 นะคะ ซึ่งบทที่ 3 จะเป็นเรื่องของการเข้ามาของชาติตะวันตกนะคะในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หัวข้อวันนี้นะคะที่เราจะเรียนก็คือ การขยายอิทธิพลของชาติตะวันตกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ว่าเขาเข้ามาในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของชาวตะวันตกนั้น เขามีเหตุผลอะไรบ้างถึงเข้ามาในดินแดนของเรานะคะไปดูเนื้อหากันเลยค่ะ ชนชาติตะวันตกนะคะ เริ่มเข้ามาติดต่อกับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเริ่มปรากฏชัดเจนในพุทธศตวรรษที่ 22 ค่ะ เมื่อโปรตุเกสเข้ายึดเมืองมะละกา ซึ่งเมืองมะละกานะคะก็คืออยู่บริเวณแถบเกาะชวา เกาะสุมาตรานะคะ แล้วก็ประเทศมาเลเซียนั่นเอง เมื่อพ.ศ. 2154 แล้วตั้งเป็นศูนย์กลางการค้า และหลังจากนั้นนะคะก็มีชาติอื่นตามเข้ามา เพื่อทำการค้าและเผยแผ่คริสตศาสนา แต่ในครั้งนั้นชาติตะวันตก ยังไม่มีความประสงค์นะคะยังไม่มีความประสงค์จะยึดดินแดนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จนกระทั่งในพุทธศตวรรษที่ 24 นะคะ ชาวยุโรปจึงมีความคิดที่จะยึดดินแดนส่วนนี้ จนในที่สุดนะคะ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทุกชาติเลยนะคะ ยกเว้นประเทศไทยนะคะ ประเทศเดียว ตกอยู่ภายใต้การปกครองของชาติตะวันตก ก็จะมีโปรตุเกส สเปน ฮอลันดา อังกฤษ ฝรั่งเศส และประเทศสุดท้ายนะคะที่เข้ามา ยึดดินแดนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็คือประเทศสหรัฐอเมริกานั่นเองค่ะ ทั้งนี้เนื่องจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นดินแดนที่มีทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์นะคะ เป็นที่ต้องการของชาวตะวันตกมากมาย ทั้งยังมีที่ตั้งอยู่ระหว่างเส้นทางเดินเรือระหว่างอินเดียและจีนนะคะ ที่เราเคยเรียนไปแล้วในบทที่ 1 แล้วก็บทที่ 2 จึงเหมาะแก่การเป็นท่าเรือนะคะ เป็นอย่างดี ชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อยู่ภายใต้การปกครองของชาวตะวันตกเป็นเวลานาน บางชาตินะคะ เป็นอาณานิคมของชาวตะวันตกกว่า 3 ศตวรรษคำว่าศตวรรษนะคะก็คือ 100 ปี ถ้า 3 ศตวรรษก็คือเป็นเวลามากกว่า 300 ปีนั่นเอง ก็จะมีติมอร์นะคะ เช่นติมอร์ แล้วก็จะมีฟิลิปปินส์นะคะ เป็นต้น ประเทศต่างๆเหล่านี้ ต่างพยายามดิ้นรนเพื่อเอกราชจนกระทั่งหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 นะคะ ชาติในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จึงได้รับเอกราชในเวลาถัดมา สาเหตุที่ชาวตะวันตกนะคะ ยึดดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นอาณานิคม ช่วงประมาณช่วงพุทธศตวรรษที่ 22 ถึง 23 ชาวตะวันตกมีความประสงค์เพียงแค่ต้องการที่จะมาซื้อสินค้าในดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เท่านั้น เช่น สินค้าที่เขา นิยมแล้วก็เขาต้องการที่จะซื้อในภูมิภาคบ้านเราก็จะมีเครื่องเทศพริกไทยแล้วก็เครื่องเคลือบนะคะซึ่งเครื่องเทศที่เราเคยเรียนไปแล้วว่าในบทก่อนๆว่าเครื่องเทศมีประโยชน์ยังไงคะหนึ่งก็คือช่วยให้อาหารนั้นมีรสชาติที่ดีขึ้นนะคะแล้วก็ช่วยในการถนอมอาหารด้วยเครื่องเทศจึงมีราคาแพงนั่นเองเครื่องเทศนะคะในอดีตชาวยุโรปเขาจะซื้อผ่านชาวพ่อค้าชาวอาหรับแต่ว่า เกิดสงครามขึ้นระหว่างชาวอาหรับแล้วก็ชาวยุโรปคือสงครามอะไรคะที่เราเรียนไปตอนม.5 นั่นก็คือสงครามครูเสดใช่ไหมคะทำให้ชาวยุโรปนั้นไม่ได้ซื้อสินค้าผ่านชาวพ่อค้าชาวอาหรับอีกต่อไปแล้วเขาเนี่ยต้องการที่จะมาซื้อสินค้าเองนั่นเองเขาจึงมียุคหนึ่งเกิดขึ้นก็คือยุคอะไรคะ ก็คือเป็นยุคการสำรวจทางทะเลแต่ก่อนนั้นชาวยุโรปเชื่อว่าโลกแบนนะคะถ้าเดินทางออกไปยังทะเลไกลๆอาจจะตกโลกหรือมีความเชื่ออีกความเชื่อหนึ่งคือใน กลางมหาสมุทรกลางทะเลลึกจะมีสัตว์ประหลาดพวกคราเคนพวกอะไรก็ต่างๆสัตว์ประหลาดใต้ทะเลลึกนะคะที่คอยจมเรือทะเลนั่นเองทำให้ชาวยุโรปนั้นไม่กล้าที่จะเดินทางออกไปทะเลไกลๆแต่ว่าก็มีความเชื่อความคิดใหม่เกิดขึ้นที่เขาเชื่อว่าโลกกลมนั่นเองนะคะเขาจึงได้มีการสำรวจทางทะเลเกิดขึ้นซึ่งชาติที่มีการสำรวจทางทะเลหรือว่าเป็นชาติแรกๆที่ส่งเสริมให้มีการแบบพัฒนาการเดินเรือก็คือชาติไหนคะ ชาติโปรตุเกสนั่นเองโปรตุเกสเป็นชาติแรกๆเลยนะคะที่มีการสำรวจทางทะเล และทีนี้เมื่อชาวยุโรปนะคะได้มีความรู้มีการพัฒนาการทางด้านการเดินเรือทางทะเลชาวยุโรปจึงได้ แสวงหาเส้นทางในการเดินเรือมาอย่างอินเดียมาอย่างเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้วก็ไปที่จีนเองนะคะโดยที่ไม่ต้องผ่านพ่อค้าชาวอาหรับนั่นเอง และทีนี้เมื่อเขานะคะได้ซื้อสินค้าพวกเครื่องเทศพริกไทยเครื่องเคลือบไปแล้วนะคะเขาก็จะเอาไปขายตามเมืองต่างๆทั้งในเอเชียแล้วก็ยุโรปแต่ว่า ต่อมานะคะในประมาณพุทธศตวรรษที่ 24 สถานการณ์ในยุโรปเปลี่ยนไปทำให้ชาวตะวันตกได้ใช้วิธีการยึดดินแดนต่างๆเป็นอาณานิคมซึ่งมีสาเหตุดังต่อไปนี้ค่ะ สาเหตุ ข้อที่1นะคะคือสาเหตุทางด้านเศรษฐกิจ ภายหลังการปฏิวัติอุตสาหกรรมในยุโรปซึ่งประเทศแรกที่มีการปฏิวัติอุตสาหกรรมคือประเทศอะไรคะที่เราเรียนผ่านมาแล้วก็คือประเทศอังกฤษนั่นเองในอดีตนะคะอุตสาหกรรมของชาวยุโรปเขาจะใช้แรงงานเป็นแรงงานมนุษย์แรงงานคนนะคะใช้ในการทำประดิษฐ์สิ่งของต่างๆซึ่งการใช้แรงงานมนุษย์นั้นทำให้การผลิตสินค้าต่างๆนั้นออกมาได้น้อยเมื่อมีการปฏิวัติอุตสาหกรรมมีการใช้เครื่องจักรเข้ามาช่วยในการทำงานต่างๆในโรงงานอุตสาหกรรมทำให้ ประเทศต่างๆในยุโรปเริ่มผลิตสินค้าได้มากขึ้นนั่นเอง เมื่อ เขาผลิตสินค้าต่างๆได้มากขึ้น ผลต่างๆก็จะตามมาดังนี้นะคะ เมื่อประมาณพุทธศตวรรษที่ 24 ทำให้ชาติตะวันตกเกิดความต้องการวัตถุดิบจากแหล่งต่างๆ เพื่อไปป้อนในโรงงานอุตสาหกรรม เมื่อผลิตสินค้าได้มากขึ้น วัตถุดิบต่างๆที่มีอยู่ในยุโรปก็อาจจะไม่เพียงพอที่จะป้อนโรงงานอุตสาหกรรมได้ เขาจึงต้องการวัตถุดิบจากแหล่งอื่นๆมากขึ้นนั่นเอง ในขณะเดียวกันนะคะ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็ยังเป็นแหล่งผลิตทางการเกษตรที่ชาติต่างๆต้องการนั่นเอง ก็จะมีอะไรบ้างคะ พริกไทย เครื่องเทศ เครื่องเทศก็เช่นดีปลีกระวานกานพลูลูกจันทร์น้ำตาล ผ้าไหม ฝ้าย เกลือ หรือแม้กระทั่งน้ำมันมะพร้าวนะคะ เป็นต้น แต่ชาวยุโรปไม่ได้รับความสะดวกในการซื้อขายสินค้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ การ ซื้อสินค้าแบบระบบผูกขาด ก็คือในอดีตถ้าเราสนิทสนมกับชาติไหน เราก็จะขายสินค้าให้กับชาตินั้นก่อนอะไรอย่างนี้นะคะ มันก็เลยเป็นการขายแบบผูกขาดไปโดยปริยาย ซึ่งประเทศต่างๆที่ตั้งเป็นประเทศต่างๆ ตั้งเป็นกฎเกณฑ์ไว้ ดังนั้นเพื่อแก้ปัญหาเหล่านี้นะคะ ชาวยุโรปจึงเข้ายึดครองดินแดนที่ ต้องการเป็นอาณานิคมของตนเพื่อครอบครองทั้งทรัพยากรการเกษตร แล้วก็เป็นตลาดระบายสินค้าของยุโรปด้วยค่ะ ชาวยุโรปมีจำนวนประชากรไม่กี่ล้านคน เมื่อผลิตสินค้าได้มากขึ้น การที่ชาวยุโรปจะใช้สินค้านั้นเป็นจำนวนมากมันก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมคะทำให้เกิดสินค้าล้นตลาดทำยังไงดีถึงจะเอาสินค้าพวกนี้ไปขายให้กับชาวต่างชาติได้ แล้วก็ เมื่อเขาเอาสินค้ามาขายให้กับ ดินแดนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นักเรียนคิดว่าเขาจะซื้อ หมายถึงว่าพวกเราเนี่ยจะซื้อสินค้าของเขาในปริมาณที่มากไหมคะ คือบางสินค้าบางตัวเราอาจจะเห็นว่ามันไม่มีความจำเป็น หรือเราไม่เคยใช้เราก็ไม่อยากที่จะซื้อ ดังนั้นชาวยุโรปจึงต้องการที่จะให้ชาวพื้นเมือง ซื้อสินค้าเขาจะทำยังไงนะคะ เขาก็ต้องบังคับ ทำยังไงถึงจะบังคับได้ ดังนั้นก็คือต้องยึดเป็นอาณานิคม แล้วก็บังคับให้ชาวพื้นเมืองซื้อสินค้าของประเทศแม่นั่นเองค่ะ นี่คือตัวอย่างของเครื่องเทศนะคะ ในอดีตแล้วก็ปัจจุบันก็เป็นเครื่องเทศที่เป็นสินค้าที่ต้องการของชาวยุโรปนะคะทำให้อาหารนั้นมีรสชาติที่ดีขึ้น แล้วก็ช่วยในการถนอมอาหารด้วยนะคะ ทีนี้นี่คือแผนที่นะคะ เป็นแผนที่ของหมู่เกาะโมลุกะนะคะ ที่อยู่สีแดงนี้คือหมู่เกาะโมลุกะ ซึ่งเป็นหมู่เกาะเครื่องเทศที่สำคัญนะคะ ปัจจุบันนั้นเป็นหมู่เกาะที่อยู่ในประเทศอินโดนีเซีย เป็นหมู่เกาะเครื่องเทศที่สำคัญนะคะ ที่เป็นที่ต้องการของชาวยุโรปนั่นเองนะคะ แล้วก็พ่อค้าชาวอาหรับอินเดียต่างๆมากมายนะคะ สาเหตุที่2ค่ะ คือสาเหตุทางด้านการเมือง เพื่อคุ้มครองผลประโยชน์ของตน ชาติตะวันตกจึงจำเป็นจะต้องมีกองกำลัง และก็อาณานิคมไว้เป็นฐานทัพในการและคุ้มครองเส้นทางการเดินเรือ เพื่อ ไว้ทำลายข้าศึกศัตรู โดยเชื่อว่าถ้าชาติของตนนะคะ มีอาณานิคมมาก ก็จะเป็นเครื่องสนับสนุนให้ชาติตนเป็นชาติมหาอำนาจ มันเป็นความเชื่อว่ายิ่งประเทศไหนนะคะ มีประเทศอาณานิคมเยอะก็จะทำให้ตัวเองเนี่ยเป็นชาติมหาอำนาจก็เหมือนกับแข่งกันเพื่อล่าอาณานิคมนั่นเองนะคะ จึงทำให้ชาวยุโรปแข่งกันล่าดินแดนต่างๆ เพื่อยึดครองไว้เป็นอาณานิคมให้มากที่สุดนั่นเอง สาเหตุทางด้านสังคมค่ะ ชาวตะวันตกในสมัยนั้นนะคะ มีความเชื่อว่าวัฒนธรรมของตนเป็นวัฒนธรรมที่เจริญกว่า ชาติอื่นๆ และคิดว่าวัฒนธรรมในดินแดนอื่นๆนั้นยังล้าหลัง ดังนั้นจึงเป็นภาระของคนผิวขาวเขาเป็นภารกิจเลยนะคะ เขาใช้คำนี้เลยว่าเป็นภาระของคนผิวขาว เขาเห็นว่าชาติอื่นที่ไม่ใช่ชาวยุโรปหรือว่าเป็นไม่ใช่พวกฝรั่งนี้พวกผิวเหลืองผิวดำนะคะ ก็คือเป็นพวกที่ล้าหลังนั่นเอง เขาจะต้องนำความเจริญแบบตะวันตกไปเผยแพร่ยังดินแดนที่ล้าหลัง ภาระที่สำคัญที่ทำให้คนต่างศาสนานะคะ ก็คือให้เข้ารีตนับถือศาสนาคริสต์ค่ะ ดังนั้นดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ นอกจากจะมีพ่อค้าเข้ามายังดินแดนพวกนี้แล้วนะคะ ก็จะมีข้าราชการเจ้าอาณานิคมแล้ว ก็ยังมีพวกมิชชันนารีนะคะ หรือว่าพวก สอนศาสนาหรือว่าบาทหลวงนะคะ เข้ามาเผยแผ่ศาสนาคริสต์ด้วยทำให้บางชาตินะคะ เช่น ฟิลิปปินส์มีประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาคริสต์นะคะ ประเทศฟิลิปปินส์มีศาสนาคริสต์เป็นศาสนาประจำชาตินะคะ ในปัจจุบันสังคมเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จึงมีความหลากหลายทางด้านศาสนานั่นเอง ด้วยสาเหตุต่างๆที่กล่าวมาแล้วนั้น จึงทำให้ชาติตะวันตกเข้าควบคุม หรือปกครองดินแดนของอาณาจักรต่างๆ ในฐานะเป็นอาณานิคมแทบทุกประเทศนะคะ ที่บอกไปแล้วคือยกเว้นประเทศไทย ถ้าเป็นประเทศโปรตุเกสนะคะ เขาจะเข้ามาปกครองติมอร์ โดยติมอร์ตะวันตกนะคะ อยู่ภายใต้การปกครองของอินโดนีเซีย แต่ติมอร์ตะวันออกในปัจจุบันก็คือแยกประเทศออกมาเป็นประเทศติมอร์นั่นเองแล้วนะคะ แล้วก็มีสเปนแล้วก็อเมริกาค่ะ ที่เข้ามายึดครองฟิลิปปินส์ ซึ่งสเปนนะคะจะปกครองฟิลิปปินส์ก่อน เกิดปกครอง 300 กว่าปีนะคะ 300 กว่าปี แล้วเมื่อเกิดข้อพิพาทเกิดสงครามระหว่างสเปนกับสหรัฐอเมริกา แล้วสหรัฐอเมริกาก็เลยเข้ายึดครองฟิลิปปินส์ต่อจากสเปนนะคะ สหรัฐอเมริกาจะมีรูปแบบการปกครองฟิลิปปินส์ที่แตกต่างจากสเปน เดี๋ยวเราจะไปเรียนในเรื่องถัดๆไปนะคะ ส่วนชาติต่อมาค่ะที่เข้ามายึดครองก็คือฮอลันดาค่ะ จะเข้ามายึดครองอินโดนีเซีย อังกฤษนะคะ ก็จะเข้ามายึดครอง 3 ประเทศ ก็คือมลายู มลายูในที่นี้ก็คือประเทศอะไรคะ ประเทศมาเลเซียนั่นเอง มาเลเซีย แล้วก็มีเข้ายึดครองสิงคโปร์ พม่านะคะ ในอดีตมาลายูกับบรูไนก็คือบรูไนยังเป็นส่วนหนึ่งของมาเลเซียอยู่นะคะ แต่ว่าเนื่องจากมีเหตุผลต่างๆมากมาย เดี๋ยวเราจะเรียนในเรื่องถัดไป ก็จะรู้ว่าทำไมบรูไนถึงแยกประเทศ ทำไมบรูไนถึงไม่ได้มาอยู่รวมกับประเทศมาเลเซียเหมือนในปัจจุบันนะคะและชาติสุดท้ายที่เข้ามายึดครองนะคะ ก็จะมีฝรั่งเศสค่ะ เข้ายึดครองอินโดจีนนั่นเอง อินโดจีนหรือว่าคาบสมุทรอินโดจีนนะคะ ซึ่งเขายึดครองได้ 3 ประเทศ ประเทศแรกที่เข้ามายึดครองก็คือประเทศเวียดนามค่ะ แล้วก็ขยับเข้ามายึดครองประเทศลาว แล้วก็กัมพูชานะคะในที่สุด นี่คือแผนที่นะคะที่ประเทศต่างๆโดนยึดเป็นอาณานิคมนะคะ ถ้าเป็นภูมิภาคบ้านเราภูมิภาคบ้านเรามีแค่นี้ ภูมิภาคบ้านเรานะคะมีแค่นี้ ก็จะเห็นว่ามีแค่ประเทศไทยประเทศเดียวนะคะที่ยังรอดพ้นนะคะ รอดพ้นไม่ตกเป็นเมืองขึ้นของชาติต่างๆ แต่กันเราก็คงจะภาคภูมิใจมากไม่ได้นะคะ ว่าเราไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นของชาติไหนเลยมาดูค่ะ ยกเว้นประเทศไทยที่รอดพ้นจากการเป็นอาณานิคมของชาติตะวันตก แต่ประเทศไทยก็ตกอยู่ในสภาพถูกข่มขู่นะคะ ถูกข่มขู่ทุกอย่างคือมันเป็นช่วงที่โดนสภาพแบบกลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะ ถูกข่มขู่แล้วก็ถูกเอารัดเอาเปรียบต่างๆนานานะคะ เช่นในสมัยของรัชกาลที่ 4 รัชกาลที่ 5 นะคะ เรานะคะเสียสิทธิสภาพนอกอาณาเขต คำว่าเสียสิทธิสภาพนอกอาณาเขตคืออะไร ก็คือถ้าสมมติว่ามีคน 2 คนตีกันนะคะ เอาง่ายๆ มีคน2คนตีกัน คนหนึ่งเป็นคนอังกฤษหรือว่าอยู่ภายใต้การปกครองของอังกฤษ กับคนที่เป็นคนไทยตีกันนะคะ ตีกันอยู่ในประเทศไทยด้วยค่ะ ตีกันอยู่ในประเทศไทย ปกติถ้าเป็นตามหลักกฎหมายจริงๆ ถ้าคนที่ตีกันในประเทศไทยจะต้องขึ้นศาล ก็ต้องขึ้นศาลไทยใช่ไหมคะ แต่ว่าการเสียสิทธิสภาพนอกอาณาเขตก็คือเขาจะใช้ข้ออ้างว่ากฎหมายไทยนั้นเป็นกฎหมายที่ป่าเถื่อนล้าหลัง ถ้าคนไทยกับคนอังกฤษตีกัน เขาจะไม่ยอมขึ้นศาลไทย เขาจะต้องไปขึ้นศาลอังกฤษเท่านั้น นี่ทำให้เรามีถึงเราได้ใช้คำพูดที่ว่าเสียสิทธิสภาพนอกอาณาเขตก็คือแม้เหตุการณ์จะเกิดขึ้นในประเทศไทยในดินแดนไทย แต่ไทยก็ไม่มีสิทธิ์ในการที่จะใช้สิทธิกฎหมายนะคะ ตัดสินคดีพิพาทที่เกิดขึ้นกับชาวต่างชาตินั่นเอง แล้วก็มีการถูกเก็บภาษีนะคะ การเก็บภาษีในอดีตเราจะเก็บโดยพระคลังสินค้า พระคลังสินค้าจะผู้กำหนด อัตราภาษี แต่ว่ามันมีเหตุการณ์2เหตุการณ์เกิดขึ้นใช่ไหมคะ ในสมัยของรัชกาลที่3กับรัชกาลที่4รัชกาลที่3กับรัชกาลที่4ที่มีเหตุการณ์คือประเทศไทยนะคะ ในสมัยรัชกาลที่3เป็นสมัยที่เศรษฐกิจไทยเจริญรุ่งเรืองมาก เพราะว่ารัชกาลที่3นะคะ มีหัวทางด้านการค้าจน เสด็จพ่อนะคะ รัชกาลที่2นะคะ ก็ถึงกับให้เรียกรัชกาลที่3ว่าเจ้าสัวเลย เพราะว่าพระองค์นั้น มีความสามารถทางด้านการค้ามากนะคะ ในสมัยรัชกาลที่3เนี่ยก็มีอังกฤษนะคะได้ส่งทูตนะคะมาเจรจาทางด้านการค้าในเรื่องเกี่ยวกับภาษีแล้วก็การค้าต่างๆ ซึ่งอังกฤษส่งมาก็คือเซอร์จอห์นเบอร์นี่นะคะ ส่งมาจอห์นเบอร์นี่ นั่นเองมาเจรจากับรัชกาลที่3เพื่อจะขอแก้ไขในการเก็บภาษี ภาษีในสมัยก่อนเขาจะเก็บตามเรือนะคะ เรือนะคะเขาจะคิดเป็นตารางวา เรือ เขาจะคิดเป็นตารางวา ถ้าสมมติว่าตารางทั้งหมด10เมตรใช่ไหมคะ10เมตร ก็ต้อง คิดตาม ตารางเมตรเลย เมื่อเรือเข้ามาจะเป็นเรือเปล่าหรือว่าเรือที่มีสินค้าเต็มลำก็คิดเหมือนกันหมด ทำให้เป็นไงคะ ชาวต่างชาตินั้นเขาเสียเปรียบไทยได้เปรียบ เมื่อเซอร์จอห์นเบอร์นี่มาเจรจากับรัชกาลที่3นักเรียนคิดว่าสำเร็จหรือไม่สำเร็จคะ คือรัชกาลที่3เจรจากับเบอร์นี่แล้ว ผลปรากฏว่าเซอร์จอห์นเบอร์นี่เจรจาไม่สำเร็จ รัชกาลที่3ก็ยังเก็บภาษีเหมือนเดิม แต่พอมาถึงรัชกาลที่4เป็นไงคะ พอมาถึงรัชกาลที่4อังกฤษก็ส่งทูตมาใหม่ค่ะ ชื่อเซอร์จอห์นเหมือนกันนะคะ จอห์น บาวริง นั่นเอง เซอร์จอห์นบาวริงนะคะ มาเจรจากับรัชกาลที่4นี่ค่ะ กรณีนี้ค่ะ คือเรื่องการเก็บภาษีแล้วก็ถูกข่มขู่ด้วยนะคะ ข่มขู่เอารัดเอาเปรียบ ในสมัยก่อนเราเก็บภาษีได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย ได้กำไรจากการเก็บภาษีมาก แต่พอเซอร์จอห์นบาวริงมาเจรจา เราถูกข่มขู่ ถูกเอารัดเอาเปรียบ ทำให้การเจรจากับรัชกาลที่4ประสบผลสำเร็จค่ะ คือเรานะคะได้เสียเปลี่ยนการเสียภาษีแบบใหม่มาเป็นเปอร์เซ็นต์ค่ะ คือร้อยละ3เท่านั้น จากแต่ก่อนนะคะเราเก็บภาษีได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย เราก็เก็บได้ จำนวนน้อยลงนั่นเอง และนอกจากนี้นะคะ นอกจากจากการเก็บภาษี การเสียสิทธิสภาพนอกอาณาเขตแล้ว เรายังเสียดินแดนนะคะ เสียดินแดนบางส่วนให้กับชาติตะวันตกเป็นอันมาก เราเสียดินแดนแถบประเทศลาว แถบประเทศกัมพูชา แถบประเทศพม่า และเราก็เสียดินแดนแถบประเทศมาเลเซียนะคะ ให้กับชาติอังกฤษแล้วก็ฝรั่งเศสด้วยนั่นเองค่ะ นี่คือที่มาที่ไปของบทนี้นะคะ เดี๋ยว